สาธุวันนี้วันพระ มาใส่บาตรกันนะโยม นำของที่เราพอมีตามกำลังของเราใส่บาตรถวายทานกันนะโยม ของเหล่านี้โยมได้ถวายอาตมามาชื่อว่าได้มาดีแล้ว และกำลังตั้งใจจะถวายไปก็ชื่อว่าเป็นการตั้งใจให้ดีแล้ว ตั้งใจพร้อมๆกันขอยกสิ่งเหล่านี้ให้เป็นสมบัติของโยมทุกคนแล้วโยมก็อนุโมทนาอนุโมทนาและรวมใจร่วมใจเป็นของโยมแล้วได้บุญร่วมกันตั้งใจ สุทินนัง วะตเมธานัง อาสวะ ขยาวหัง โหตุ ทานของข้าพเจ้า ให้ดีแล้วหนอ ขอจงเป็นสภาพ อันเป็นไป เพื่อความสิ้นอาสวะกิเลสเทิน สาธุสาธุสาธุอายุวันโนสุขังพลัง ท่านทั้งหลายเมื่อสิ่งนี้เป็นของเราแล้วและเราได้ตั้งใจแล้วว่า นะการอธิษฐานจิตเนี่ยอย่าไปขออะไรเยอะนะอย่าไปปรุงแต่งอะไรมากมายไปสร้างภพสร้างชาติขอให้ได้สวรรค์ได้ นู่นนี่นั่นได้ทรัพย์สมบัติมหาศาล นะตั้งใจอย่างเดียวว่าขอให้เป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะ นะถ้าเรายังไม่สิ้นอาสวะอย่างไรเหตุที่เราสร้างเนี่ยก็เป็นเป็นไปเพื่อการได้มาซึ่งทรัพย์ เป็นไปแห่งการได้มาซึ่งความมีทรัพย์มีโชค ไร้โรคไร้ทุกข์ไร้โศกมันเป็นสภาพที่มันเป็นไปอยู่แล้ว นะแต่เราตั้งจิตให้สูงไว้ก่อนว่า นะขอสิ่งเหล่านี้จงปรุงแต่งจิตของข้าพเจ้า นะให้เอนไปสู่การที่จิตมันจะรู้ว่าไม่มีอะไรที่ควรยึดมั่นถือมั่นให้เป็นไปเพื่อสภาพแห่งการสิ้นอาสวะกิเลสด้วยเทิน เป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะกิเลส นะเพราะว่าเราจะปรุงแต่งสิ่งเหล่านี้ที่ว่าสิ่งเหล่านี้ความจริงเนี่ยถึงจะปรุงแต่งไม่ปรุงแต่งมันคือสิ่งที่มันไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรก มันไม่ใช่ของเราเลย และเราก็มายึดว่าเป็นของเราเป็นขนมเราเป็นน้ำเรา แต่มันไม่ได้เป็นของเราตั้งแต่แรกมาเราก็เอาจิตเข้ามาสู่สภาพที่มันเป็นเป็นจริง เป็นจริงจริงๆก็คือไม่มีอะไรที่เป็นของเรามือที่ถืออยู่นี่ก็ไม่ใช่เป็นของเรามาจับตะกร้าก็ไม่เป็นของเรา เราก็เอาจิตเข้ามาสู่ความเป็นธรรมชาติเดิมๆแท้ว่าไม่มีของเรา ขอให้ไป และนี่แหละ ที่กำลังค่อยๆสะสมความเข้าใจถูกว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลย จะได้นำไปสู่สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ขอให้วันนี้วันพระจงเป็นวันมงคลให้เราทุกท่านได้สละความรู้สึกมีตัวมีตน ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ผ่านสิ่งของเหล่านี้ด้วยการบอกกับสิ่งเหล่านี้บอกกับจิตตัวเองว่า ไม่มีอะไรที่เป็นของฉันแม้ที่นั่งอยู่นี้ที่รู้สึกว่าเป็นของฉัน มันก็ไม่ได้เป็นของฉัน เป็นเพียงแค่ธาตุโดยธรรมชาติไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อายุวันโนสุขังพลังวันพระสาธุสาธุสาธุเจริญเจริญเถิด